ข้อ ยี่สิบหก นะครับ เป็นเรื่องของอนุกรมเรขาคณิตนะฮะ จะสังเกตว่าข้อ ยี่สิบหก เนี่ยมันจะเป็นตอนที่สองแล้วเนาะ มันจะไม่มีช้อยนะฮะ ก็จะเป็นให้ระบายคำตอบ ครูก๊อบทำคำตอบไว้ให้ข้างหลังข้อแล้ว ใครอยากจะลองทำเองดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วเรามาเช็ควิธีกัน อ่า โอเคนะ มาดูเนื้อหาตรงนี้เขาบอกว่า ถ้า a เนี่ยเป็น หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปด ไปจนถึงสองร้อย อ่า ไปจนถึงหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหก แล้ว สองร้อยห้าสิบหก a มีค่าเท่าไหร่ เขา เขาถาม เขาไม่ได้ถาม a นะ เขาถาม สองร้อยห้าสิบหก ที่คูณอยู่กับ a เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ โอเค อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ครูก๊อบก็สังเกตโจทย์แล้วว่า เอ๊ะ มันเป็น หนึ่งส่วนสอง เนี่ย หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปด มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วนสองได้หมดเลย ก็คือ เลขสี่ก็คือหนึ่งส่วนสองกำลังสอง นะฮะ เลขแปดก็คือเศษหนึ่งส่วนสองกำลังสาม เพราะฉะนั้นมันก็จะเรียงว่า หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม หรือเลขหนึ่งก็คือหารด้วยหนึ่งส่วนสองกำลังศูนย์ เพราะว่าการไม่มีตัวหารแปลว่าหารด้วยหนึ่ง นะ และหนึ่งมันก็เขียนด้วยสองกำลังศูนย์ได้มีค่าเท่ากัน ดังนั้นพอไล่ไปเรื่อยๆว่า อ๋อ มันเป็นสองยกกำลังนั่นเอง ครูก๊อบก็มานั่งนึกว่าสองยกกำลังอะไร ถึงจะได้สองร้อยห้าสิบหกมีไหมครับ มันก็คือสองยกกำลังแปด ใช่ไหม มันคือสองยกกำลังแปด อ่ะ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ข้อนี้ครูก๊อบจะใช้วิธีจัดรูปให้มันดูง่าย เนื่องจากว่าทุกตัวเนี่ยมันสามารถเขียนเป็นเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังแล้วก็เรียงกันสวยๆเลย ดังนั้นครูก๊อบจะทำให้มันกลายเป็น เลขบรรทัดเดียว โดยการเอาสองกำลังแปดเนี่ยคูณตลอดทุกพจน์เลย นะครับ คูณทุกอันเลย เรามาดูกันว่า ถ้าคูณตลอดแล้วจะเป็นยังไง หมายถึงว่า ครูก๊อบต้องคูณทางซ้ายด้วยสองยกกำลังแปด นะครับ ข้างหน้า a ถัดมา มันก็จะเป็นสองกำลังแปดหารด้วยสองกำลังศูนย์ สองกำลังแปดหารด้วยสองกำลังหนึ่ง สองกำลังแปดหารด้วยสองกำลังสองนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายแหละนะครับ มันก็จะมีสองกำลังแปด เรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นสองกำลังแปดหารด้วยสองกำลังแปดนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเลขฐานเดียวกันเนี่ย เมื่อหารกันเนี่ยก็จะตัดกันได้ เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ ทำยังไงนะ เมื่อกี้ครูก๊อบทำยังไงนะ ครูก๊อบเอาเลขสองยกกำลังแปดมา คูณตลอดนะครับ คำว่าคูณตลอดสมการแปลว่าคูณทั้งสองฝั่ง แล้วก็คูณทีละอันนะ คูณก็เข้าไปที่เศษอย่างเดียวเนาะ ทีนี้ เลขชี้กำลังมันตัดกันได้เช่นตัวเนี้ยตัดกันก็จะได้หนึ่ง กันไหม ได้หนึ่งครูก๊อบก็เอาไปไว้หน้าสุดเลย นะตัวสุดท้ายก็คืออันนี้สองกำลังศูนย์ก็เหมือนไม่มีอะไรก็เลยได้สองกำลังแปดนะครับครูก๊อบเขียนเป็นตัวหลังสุดเลยแล้วกัน ถัดมาก็คืออันนี้จะตัดกันเหลือสองกำลังเจ็ด ถูกไหมฮะ อันนี้ก็จะตัดกันนะเลขชี้กำลังจะตัดกันเป็นสองกำลังหกเพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรฮะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งใช่ไหม ตัวนี้ก็คือสองกำลังหนึ่ง สองกำลังสองนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ก็เขียนเรียงลำดับใหม่ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนอนุกรมชนิดหนึ่งนะซึ่งอนุกรมนี้คืออะไร อนุกรมนี้มันจะมีลักษณะเป็นอนุกรมเรขาคณิต นะฮะ ดูยังไงเอ่ย อนุกรมเรขาคณิตนะครับ ดูจากการที่มันมีอัตราส่วนร่วมโดยการเอาพจน์ที่สองหารด้วยพจน์ที่หนึ่ง สองส่วนหนึ่ง ถ้าครูก๊อบเอาพจน์ที่สามหารด้วยพจน์ที่สองนะครับก็คือสองกำลังสองหารด้วยสอง ถ้าครูก๊อบเอาพจน์ถัดไปหารกันสังเกตว่ามันจะได้เท่ากันก็คือสอง นะฮะ สิ่งที่เราเอาพจน์ทางขวาหารพจน์ทางซ้ายหารกันเนี่ยเขาเรียกว่าอัตราส่วนร่วมนะมันจะมีค่าเท่ากับ an บวกหนึ่งหารด้วย an หรือง่ายๆนะพจน์ที่ติดกันอยู่ทางขวาตั้งแล้วหารด้วยพจน์ที่ติดกันทางซ้ายมันจะเป็นค่าคงที่ ถ้าเมื่อไหร่น้องๆทดสอบแล้วปรากฏว่าขวาหารซ้ายขวาหารซ้ายทุกๆคู่เนี่ย เป็นเลขเดียวกัน ให้สรุปได้เลยว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตโอเคไหม ทีนี้พอเป็นอนุกรมเรขาคณิตปั๊บเราก็สามารถที่จะหาผลรวมของทั้งหมดนี้ ด้วยสูตรอนุกรมเรขาคณิตได้ นะครับแต่น้องๆต้องรู้ก่อนว่าสูตรคืออะไรแล้วก็มีทั้งหมดกี่พจน์ นะอันนี้มีกี่พจน์ครับน้องๆนับได้ไหมเนี่ย หนึ่งก็คือสองกำลังศูนย์ใช่ปะ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง ศูนย์ถึงแปดนั่นเองให้นับที่เลขชี้กำลังศูนย์มาถึงแปดนะครับก็จะมีทั้งหมดเก้าพจน์ถูกไหม ลองนับดูศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีทั้งหมดเก้าพจน์ สรุปว่าข้อนี้มันเป็นอนุกรมเรขาคณิตเก้าพจน์ นะครับซึ่งมันจะมีสูตรอยู่ว่า เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับคูณหนึ่งลบ r กำลัง n หารด้วยหนึ่งลบ r นะหรือใครจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้ก็คืออะไรฮะ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง แล้วก็หารด้วย r ลบหนึ่ง คือถ้าใครจะเขียนตัว r นำหน้าหนึ่งก็ให้เขียนทั้งบนทั้งล่าง ถ้าใครจะเขียนตัว r ให้ตามหลังหนึ่งก็ให้เขียนทั้งบนทั้งล่าง เห็นไหมมันจะย้ายไปคู่กัน และเครื่องหมายลบมันจะตัดกันหมด โดยมีข้อแม้ว่าสูตรนี้ทั้งสองอันจะใช้ได้เมื่อตัว r ต้องไม่เป็นหนึ่ง เพราะถ้า r เป็นหนึ่งส่วนเป็นศูนย์ใช้ไม่ได้ ทีนี้อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขามีทั้งหมดเก้าพจน์นะะเรามาสรุปกันจำนวนพจน์คือเก้าอัตราส่วนร่วมคือสองใช่ไหมครับ แล้วก็พจน์ที่หนึ่งเนี่ย เอ หนึ่ง ก็จะมีค่าเป็นเลขหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราได้แบบนี้ปั๊บเราก็เอามาหาผลบวกเก้าพจน์แทนค่าเลยนะครูก๊อบใช้สูตรที่สองนะ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งนะครับ r คือสอง n คือเก้านะฮะแล้วก็หารด้วยสองลบหนึ่งทันไหมครับสองกำลังเก้ามีค่าเท่าไหร่ครับ อันนี้น้องๆต้องไปทดหรือไม่ก็ไปจำมาสองกำลังเก้ามีค่าเป็นห้าร้อยสิบสองลบหนึ่งข้างล่างคือสองลบหนึ่งได้หนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะเป็นห้าร้อยสิบเอ็ดส่วนหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ผลบวกชุดนี้คือใครอ่านะผลบวกชุดนี้ก็คืออะไรฮะคือสองยกกำลัง แปด เอ นะครับเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเจ้าสองยกกำลังแปดคูณ a จึงมีค่าเท่ากับห้าร้อยสิบเอ็ดนะฮะถ้าเราไปนั่งเขียนเลขสองคูณกันแปดตัวแท้จริงแล้วค่าของมันก็คือสองร้อยห้าสิบหกใช่ไหมที่ครูก๊อบทำให้ดูตอนแรกดังนั้นค่าของ สองร้อยห้าสิบหก เอ จึงมีค่าเท่ากับห้าร้อยสิบเอ็ดเป็นคำตอบของข้อนี้ทันไหมครับก็เป็นเรื่องของอนุกรมเรขาคณิตที่ไม่ได้ยากมากนะครับค่อนข้างไปทางง่ายแต่ค่อนข้างไปทางง่ายแต่ได้ห้าคะแนนคุ้มนะฮะคุ้มมากอ่ะเรามาดูรีวิวกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับโจทย์ต้องการหาว่า สองร้อยห้าสิบหก เอ มีค่าเท่าไหร่โดยให้อนุกรมชุดนี้มาครูก๊อบก็เลยเปลี่ยนทุกตัวให้เป็นสองยกกำลัง n มันเปลี่ยนได้ไงพอเปลี่ยนปั๊บมันจะเห็นตัวเลขไล่ลำดับสวยงามแล้วครูก๊อบก็เลยจัดรูปโดยการเอาสองกำลังแปดเนี่ยตัวที่เยอะสุดเนี่ยคูณตลอดสมการคูณข้างซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ข้างขวาเนี่ยคูณทีละพจน์นะเสริมนิดนึงนะครับน้องๆมีคนเข้าใจผิดอยู่อย่างนี้เวลาเราเอาเลขเลขหนึ่งเนี่ยเนี่ยเลขเลขหนึ่งเนี่ยไปคูณกับเศษส่วน ไปคูณกับเศษส่วนสมมุติอ่าเป็น อ่าอะไรดีเศษหนึ่งส่วนห้านะเวลาคูณเศษส่วนคูณยังไง ให้คูณเฉพาะข้างบน ให้คูณเฉพาะข้างบนนะ ทำเลขให้ดูเลยละกันนะอันนี้หลายคนอาจจะยังคูณไม่ถูก สมมุติครูก็มีเลขสองแล้วก็คูณกับเศษสามส่วนห้า เวลาคูณเศษส่วนเนี่ยให้คูณแค่ข้างบนใช่ไหมเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เนื่องจากส่วนไม่มีแปลว่าส่วนเป็นหนึ่ง สองคูณเฉพาะสาม หนึ่งคูณกับห้าเห็นไหม ดังนั้นถ้าไม่เขียนส่วนให้น้องๆเอาตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มคูณข้างบนอย่างเดียวกลายเป็นหกส่วนห้า นะฮะเพราะครูก๊อบเคยเห็นเด็กๆเนี่ยน้องๆม.ปลายเนี่ยยังคูณผิดคือเอาสองคูณทั้งบนทั้งล่าง นะฮะก็เลยต้องย้ำตรงนี้ว่าเวลาคูณนั้นหลักคูณเศษส่วนคือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ต่อมาอีกจุดหนึ่งอ่ะครูก๊อบทำต่อ เมื่อคูณตลอดแล้วครูก๊อบก็จะได้อนุกรมเรขาคณิตที่มีทั้งหมดเก้าพจน์นับเอาก็ได้ นะฮะ ก็เลยใช้สูตรอนุกรมเรขาคณิตโดยดูว่าพจน์ที่หนึ่งนะคือหนึ่ง อัตราส่วนร่วมคือสองจำนวนพจน์มีอยู่เก้าก็แทนสูตรได้ค่าออกมาเป็นคำตอบ โอเคไหมฮะ <laughs> ยากไหม ไม่ยากนะอันนี้ครูก๊อบก็เล่าให้ฟังนะเผื่อใครสงสัยว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับ โอเคทีนี้เวลาตอบนะเสริมนิดนึงเวลาตอบสังเกตว่าเราได้คำตอบเป็นห้าหนึ่งหนึ่งแต่หลักนะฮะจำนวนหลักในกระดาษคำตอบเนี่ยมันจะมีสี่หลักหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มันก็จะมีจุดแล้วก็หลังจุดอีกสองอัน เวลาน้องๆจะตอบห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยน้องๆต้องระบายให้ครบทุกอันก็คืออะไรระบายศูนย์ระบายห้าระบายหนึ่งระบายหนึ่ง จุดไม่ต้องเขามีให้ ข้างหลังไม่มีอะไรก็ระบายศูนย์ระบายศูนย์จบ นะฮะก็คือระบายเนี่ยให้มันครบตำแหน่งข้างหน้าสี่ข้างหลังสองนะ ไม่งั้นกระดาษคำตอบไม่งั้นตัวเครื่องตรวจมันอาจจะมองพลาดว่าข้อนี้ฟาวไปอุตส่าห์ทำเสียดายนะครับตั้งห้าคะแนนสังเกตว่าข้างหลังที่ครูก๊อบทำเฉลยคำตอบไว้ให้มันจะเขียนว่า ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ เป็นเฉลยที่ครูก๊อบได้มาจากหน้าเว็บไซต์ของ มายทีแคส ดอท คอม นะครับเขาตอนนี้เขาเผยแพร่ข้อสอบอยู่กับ มีเฉลยคำตอบให้แล้วเวลาระบายคำตอบเขาเขียนอย่างนี้ก็แปลว่า ในสนามสอบจริงต้องระบายแบบนี้นะครับโอเคเนาะ อ่ะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ฝากสอบถามกันเข้ามาได้นะครับข้อนี้ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันสำหรับข้อที่ยี่สิบหกจบแล้วสวัสดีครับ